สวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม eFootball 2025 นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Lionel Messi ร่างแจกฟรีนะครับผมแต่เป็นสาย speed นะครับผมแต่เป็นสาย speed นะ สาย speed ยังไงนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อน กดยังกดแล้วนะครับผมนะก็ผมเชื่อว่าคนดูผมกดแล้วนะครับผมก็สาย speed นะครับผมนะ ปกติอะ Lionel Messi อะ ถ้ามาปกติถ้าอัพ auto นะอันนี้ยืนยันจาก auto เลย ถ้า auto อะ dribbling มันจะอยู่ที่100บวกครับ เนี่ย พวก ball control dribbling อะไรแบบเนี้ย tight possession อะ skill การครองบอลอะ มันจะอยู่ที่100บวกนะครับผม แล้ว ผมมองว่ามันสูงเกินไป ผมมองว่าเนี่ย 90 ต้นๆเนี่ย 91 90 90 บวกเนี่ยผมว่ามันสูงแล้วนะครับผมสำหรับการครองบอลนะครับผมเพราะ patch ปัจจุบันมันไม่ได้เอื้ออำนวยกับการครองบอลขนาดนั้นนะครับผมนะผมว่า speed คุ้มกว่านะครับผม ผมก็เลย ได้ใส่ boost นะครับผม booster 2เข้าไปอันที่ 2 นะครับผมที่จริงไม่กะจะได้อันนี้แหละแต่มันได้มาก็ถือว่าดีเลยนะได้ลองเมสซี่สไตล์ใหม่นะครับผมนะ อันนี้นะผมมันเป็นสาย defense ก็จริงนะแต่อันสุดท้ายมัน boost speed มานะผมแล้วเมสซี่อ่ะ ถ้าอัพปกติอ่ะ ถ้าปกติ speed จะอยู่ที่ 74 เท่านั้นนะครับผมนะ แต่ตอนนี้มัน boost ขึ้นมาเป็น 80 นะครับผมนะ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับผมเมสซี่ boost ขึ้นมา 80 ถือว่าพอได้มีความเร็วบ้างนะไม่ถือกับช้าเป็นเต่านะครับผมนะ ก็ถือว่าดีเลยนะ ถ้าใครอยากดูการอัพนะเดี๋ยวผมกดเข้าไป ผมอัพประมาณนี้เลยนะครับ2 4 6 8 11 1นะประมาณนี้นะผมก็จะได้ลิโอเนลเมสซี่สาย speed มานะครับผมนะ ก็อาจจะเป็นลด dribbling อีกก็ได้นะครับผมแล้วก็ไปใส่ speed อีกก็ได้นะครับผมลด dribbling ลงมานะครับผมนะ แต่ผมว่าประมาณนี้ได้แล้วเพราะผมสุ่มได้booster 2เป็นสาย speed อยู่แล้วนะครับผมก็เลย โอเคแล้วนะครับผมสำหรับประมาณนี้นะเดี๋ยวก็ผมลองเล่นไปแล้วแหละตาสองตานะก็ถือว่าโหดเลยเมสซี่สายนี้นะครับผมนะยืน MF อาจจะไม่ค่อยคุ้มนะครับผมยืนปีกคุ้มมากนะครับผมคือแบบ speed แบบ วิงแบ็กกระเจิงหมดอะครับว่าผมนะรถส่วนใหญ่เมสซี่นะครับผมมาร่างหลังๆนี้ร่างแก่นะครับผมนะก็จะ เรียกว่าไงร่างแก่ส่วนใหญ่แล้วจะแบบมี speed ที่ช้านะครับผมเป็นตัวครองบอลจ่ายบอลมากกว่าแล้วนะครับผมนะแต่วันนี้เราจะมาลองเมสซี่สาย speed กันก็ฝากด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะไปลองให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับผม let's go เราไปเจอกันที่หน้าจับคู่ครับ เอาละท่านผู้ชมนี้จับคู่ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยครับผมนะ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าโทรศัพท์ผมนะ ปรับ 1,000 เฮิร์ตซ์ไม่ไหวนะครับผมก็เลยลอง คลิปนี้ก็ยังไม่ลองปรับหรอกนะครับผมนะผมอยากลองปรับลงมาอีกสัก step นะเผื่อมันจะไม่กระตุกนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าตั้งแต่อัปเดต patch ใหม่เนี่ย โทรศัพท์ผมมันอัด 1,000 เฮิร์ตซ์ไม่ได้เลยนะผมจะลองเดี๋ยวผมคลิปหน้าแล้วกันผมจะลองอัด drop ลงมาให้เป็น 720 เฮิร์ตซ์นะครับผมนะ1,000 เฮิร์ตซ์ไม่ไหวนะครับผม1,080 เฮิร์ตซ์นะไม่ไหวนะครับผมโทรศัพท์ผม แต่ถ้าไม่อัดคลิปอะคือไหวนะผมแต่พออัดคลิปอะมันไม่ไหวนะครับผมนะผมก็เลยอยากจะลองลดลงมาหน่อยละกันนะครับผมลด step ลงมานิดนึงนะครับผมนะเพื่อ เป็นอรรถรสให้กับคนดูนะครับผมให้เกมมันลื่นๆแบบไม่กระตุกกระตุกแบบหงุดหงิดอะไรแบบนี้นะครับผมนะก็ขออภัยด้วยนะครับผมถ้ามันกระตุกนะมันพูดยากนะผมนะ <laughs> ผมก็เลยเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้เดี๋ยวลอง1,000 เฮิร์ตซ์ไปก่อนนะถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับผมยังมีอาการกระตุกอยู่นะถ้าใครดูคลิปโดเมื่อวานนะคลิปนี้นะครับผมนะใครดูคลิปโดเมื่อวานก็จะเห็นนะว่ามีจังหวะกระตุกอยู่บ้างเป็นช่วงๆนะครับผมนะแต่อาจจะไม่กระตุกแบบเยอะนะคลิปนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะกระตุกหรือเปล่านะผมก็ <laughs> ภาคสดนะครับผมมันก็ไม่ได้รู้อนาคตอยู่แล้วนะผมมาผม เกมเริ่มครับเมสซี่ผมให้สตาร์ทเป็นมิดฟิลด์ก่อนละกันนะครับผมนะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะผมจะดีดมาก่อนแล้วจากนี้เป็นไว้จากนี้จ่ายไปที่ลีโอเนลเมสซี่สาย speed เมสซี่สาย speed ไปดิสาย speed ไปดิปั่นป่วนไปดิปั่นป่วนไปดิแล้วจากนี้ double touch ไม่ติดนะ แม่บอกแล้วสาย speed แม่งโคตรปั่นป่วนนะผมนะโคตรปั่นป่วนนะบอกไว้เลยแค่นี้ อ๋อทีมเขาหลุดมา ตันสวย ไปครับผมอาซา สวยเมสซี่1-2คิวกิเลเอ็มบัปเป้ไปแล้วลีโอเนลเมสซี่ลีโอเนลเมสซี่จังหวะนี้ speed ตามไม่ทันแล้วยกเข้าไปเลยโคกลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหหนึ่ง assist ไปก่อนแล้วสำหรับลีโอเนลเมสซี่อะ สายนี้บอกเลยว่าเล่นมันขึ้นแน่นอนครับผมนะถ้าใครแบบว่าเบื่อเมสซี่สายเก่าแบบล็อกเลี้ยงอะไรแบบนี้เบื่อนะครับผมนะเปลี่ยนมาเล่นสาย speed ได้นะผมบอกเลยว่าคุ้มนะ เพราะว่า patch มันเอื้ออำนวยกับนักเตะ speed สูงอยู่แล้วนะผมนะพวกเมสซี่พวกโรนัลโดอะไรพวกนี้แบบเป็นพวกแก่และทั้งนั้นนะครับผมนะ ก็ จะใช้ความคมส่วนใหญ่นะครับผมสำหรับนักเตะแก่นะครับผมนะแต่ก็นี้ผมมาเล่นสาย speed นี้โอ้โหอย่างสุดนะครับผมนะใครอยากจะลองนะก็อัพตามที่ผมบอกไว้ได้ข้างต้นคลิปนะครับผมนะมา1-0ไปก่อนนะจังหวะนี้แล้วทีมก็สวนมา โดยเกอร์สวยฮะ ไรช สวยไปมาแล้วลีโอเนลเมสซี่ครับเมสซี่จ่ายไปก่อนที่คิเลเอเป้เอเป้โรลีโอเนลเมสซี่เลเมสซี่ไปเมสซี่ double touch โอ้โหไม่ติดอีกแล้ว double touch 2-3 จังหวะไม่ติดอะ โอเคเมสซี่สวยเมสซี่จอนี้เอามาดิมาดิมาดิตามทันหรือเปล่าตามทันหรือเปล่าตามทันหรือเปล่าแล้วก็ตักเข้าไปได้ในจังหวะนี้บอกแล้วสายเมสซี่ในที่สาย speed นะอย่างเถื่อนนะครับผมนะใครอยากจะลองก็อัพได้ตามที่ผมบอกไว้ทางต้นคลิปนะครับแต่ทะลุมาแล้วเจอโมดิผมปั๊มไปก่อนนี่มาที่เมสซี่เมสซี่ ตรงนี้ เอาเอเบเป้จังหวะนี้เมสซี่แซงไหมแซงไหมเกือบแซงนะเฮ้ยสาย speed วิ่งมันนะครับผมนะบอกเลย ไรไปก่อนนะโอ้โหจ่ายแบบนี้โมดิส คนละช่องเลยฮะ ตันไป ตันอีกทีสวยแล้วก็ได้ลูกล้ำหน้าไปด้วยนะครับผมตอนนี้เซมามูเซล่าโอ้โหล้ำเป็นทุ่งครับผม <coughs> เป็นไว้จะเล่นครับผมเดี๋ยวเปิดบอมเข้าไปด้านหน้าเลยมีโรโดรอเก็บพักอยู่ครับพักได้สวยไอปอเป้จ่ายยาวๆที่ลีโอเนเมสซี่ไปเมสซี่ใส่ speed เมสซี่ใส่ speed เมสซี่ใส่ speed ดูครับเบดี้เอาไม่ไหวครับผม แหมเป็น man up นะครับผมนะ บอกแล้วลีโอสาย speed อย่างเถื่อนนะผมนะ เอาแต่ทีมเขานี่เป็นลีโอธรรมดาก็ต้องเล่นแบบแทงทะลุช่องแบบนี้แหละลีโอธรรมดาของผมแม่งล็อกเลี้ยงได้ไงเพราะว่ามี speed ที่จะไปกับบอลได้ดีนะครับผมนะ ลีโอสายธรรมดาลีโอสายล็อกเลี้ยงอันนี้เป็นลีโอสายล็อกเลี้ยงนะครับผมก็จะเจอตันเป็นแบบนี้นะครับผมนะ เปิลมาตรงนี้เมสซี่ไปที่เอปเป้เอปเป้พลิกโรแล้ว ช้าไปนิดนะ เบิร์นเอาแล้วจ่ายพาแบบนี้ครับชิบหายแล้วแล้วยิงกันตัวอินซากิครับผมโอ้โห ผมจะจ่ายไปด้านหน้าแล้วที่จริงควรจะจ่ายคือผู้รักษาประตูแล้วแต่ ด้วยสถานการณ์ที่นิ่งไม่พอแล้วครับผมแบบนี้เขาเรียกว่าสถานการณ์ที่นิ่งไม่พอนะครับผมนะก็จะโดนแบบนี้แหละนะครับผมคู่ อินซากิยิงอย่างสวยแล้วตรงนี้เอาละทีมเขากลับคืนสู่เกมแล้วผมตอนนี้เมสซี่แทงมาไอ้คิดเอ็มปเป้เอ็มปเป้ ได้เป็นลูกฟรีคลิกแล้วครับผมแต่ไม่ได้อยู่ในระยะในสังหารได้นะครับผมนะ นั่นแหละนะผมไม่ได้อยู่ในระยะสังหารนะครับผมนะ เด่นสั้นๆแล้วกันที่เอ็มบัปเป้จ่ายไปที่เลโอเมสซี่เลโอเมสซี่เลโอเมสซี่เรียมันจ่ายไปเอ็มบัปเป้ เห็นป้าทุกคน เห็นป้าสาย speed ไม่ปั่นป่วนแค่ไหนครับผมนะสายปั่นป่วนนะครับผมนะคือถ้ายืนปีกนี่อาจจะดีกว่านี้ด้วยซ้ำนะแต่นี้ยืนมิดฟิลด์ไง บทบาทการเล่นมันก็จะ drop ลงมานิดเอากดผิดครับผมชิบหายแล้วกดผิด ชิบหายโอ้โหแล้วพลิกสวยด้วยอินซากิแต่ไม่เป็นไรอินซากิไม่ค่อยมี speed นะแต่เราต้องประคองด้านในไว้นะผมนะแต่ขารถไปตามแบบนี้ดีโดนไปดิ ไปอะคือเซตเก่งกันใหม่อะทีมเรา เบิ้ล ลิโอเบิ้ลจังหวะนี้อาลาเบนไว้ทะลุมาเบนไว้ทะลุมาน่ากลัวจังหวะนี้แล้วก็จ่ายเข้าไปด้านในลีโอเนเมสซี่ลีโอเนเมสซี่พลิกหนึ่งจังหวะลีโอเนเมสซี่จ่ายไปอีกที เจอเข้ามาตันพอดีเลยผม โมดริช ดีดออกมาก่อนนะตรงนี้ที่เบนไวดีไปเอปเป้เอปเป้รอไปเลียวเดี๋ยวไปสิโอ้โหผม น่าจะลากว่ะผมไม่น่าจ่ายออกมาเลยว่ะโอ้โหพลาดนะ หมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งแรกครับเป็นไงครับบอกแล้วครับผมลีโอสาย speed โคตรปั่นป่วนนะเดี๋ยวผมจะให้ปั่นป่วนมากกว่านี้โดยการผมจะปรับแผนไปเล่นปีกนะ เดี๋ยวลีโอไปเล่นปีกเลย
Please join me in wishing all the
เดี๋ยวโอเคเมสซี่ไปเล่นปีกเลย
fan clubs celebrating
ประมาณนี้เดี๋ยวเมสซี่เล่นปีกเลยนะผมเพราะว่าเราจะใช้ speed กับเมสซี่ได้ในพื้นที่กว้างนะครับผมโดยเราไม่ต้องใช้ skill ก็ได้นะครับผมนะเดี๋ยวรอดูเลยนะผมว่าเมสซี่จะปั่นป่วนแค่ไหนเดี๋ยวส่งวิกเตอร์ซิเพนลงไป อีกคนครับผมเพื่อเติมมิติในเกมรุกนิดหนึ่งเลยครับผมนะ เราดูว่าเมสซี่จะ เฉิดฉายแค่ไหนนะครับในช่วงที่ไปเล่นเป็นปีกนะครับผมนะ เดี๋ยวส่งเบลลิงแฮมไปอีกคนละกันนะผมเพื่อไปเชื่อมเกมกับเมสซี่หน่อยนะเพราะว่า โมดิสนะครับผมไม่ค่อยได้มาเชื่อมเมสซี่เท่าไหร่นะครับผมนะเดี๋ยวเอา เบลลิงแฮมลงไปเชื่อมแล้วกันนะครับผม มาชมเกมขึ้นหลังกันต่อจังหวะนี้ทะลุมาทะลุหรือเปล่าทะลุหรือเปล่าแล้ววิลเลียมซาลิบาสวยดีตรงนี้ ไปครับเบลลิงแฮม เข้ากลางมาก่อนครับเจอปิด และจังหวะนี้ไปแล้วครับผมแล้วเมสซี่เลี้ยงลายรออยู่ยังไงถึงไหมถึงลีโอเมสซี่เมสซี่จังหวะนี้ speed หนีมาหนึ่งครับผมลีโอเมสซี่ไปครับลีโอเมสซี่ double touch หนีอีกทีโอ้โห เจอเข้าตันตั้งตัวครับผมจังหวะนี้เอาแล้วทะลุมาเลยเซิร์กเซ่เซิร์กเซ่เซิร์กเซ่เจอปั๊มโซนไหนดูดีเกอร์ไปดีแล้วก็เคลียร์ไปก่อนนะเพื่อความปลอดภัย เอาอาซา คืนมาก่อนครับเอาแล้วมึงไม่ใช้ตีนคืนล่ะเฮ้ยโอ้โห โอ้เบลลิงแฮมใช้หัวคืนเฉยฮะมันทำไมไม่ใช้ตีนคืนนะครับเฮ้ย อาซาไปครับผมลีเมสซี่เมสซี่ speed หนีไปหนึ่งครับยืนเมสซี่ผมทียืนเมสซี่ผมทีว่าเดียวล่างเอาไม่อยู่แล้วก็ยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โหบอกแล้วครับ เมสซี่สาย speed ครับขอร้องหยิบเมสซี่สาย speed ผมทีฮะ ไปอัพ dribbling เลยเลอะเทอะฮะเพราะเมสซี่มัน dribbling ดีอยู่แล้วนะครับผมนะอัพ speed คุ้มกว่านะผมเห็นป่ะ นี่ครับยิงพลิกขึ้นนำ2-1ไปดิฮะ ผมบอกแล้วเมสซี่สาย speed อย่างเถื่อนนะ ใครอยากจะอัพตามก็อัพได้แต่ต้องมี boost ของ speed นะแม้นก็ไม่ค่อยเห็นผลต่างเท่าไหร่หรอกนะครับผมนะ <coughs> เพราะว่ามัน boost เพราะว่าถ้าไม่ boost อ่ะมันอยู่ที่77เท่านั้นนะครับผมเราพยายามให้มันอยู่ในเกณฑ์สีเขียวเข้าไว้นะผมหรือว่า ไปลด dribbling มาอีกก็ได้ผมก็ว่าจะรีเมสซี่แล้วก็ เพิ่ม dribbling สักหน่อยละกันนะครับผมเพื่อไปอัพ speed ให้มีมากกว่านี้นะผมมองว่า น่าจะเป็นตัวที่โหดและก็ได้อยู่ในทีมหลักของผมนะครับผมเพราะว่าผมชอบนักเตะ speed อยู่แล้วนะผม speed แล้วก็ไปกับบอลได้ดีอะไรแบบนี้นะผมนะ แต่จังหวะนี้เจอไปก่อนนี่โรเบโตคาร์ลอสไอ้หนู เปลี่ยนแกนไปก่อนครับที่เบนไว้ครับผม แทงยาวๆไปก่อนอ๋อแล้วชุดเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมเจ้านี้ปั้น ถ้าไม่ปั้นเมสซี่นะจ่าไปด้านในให้โอซิเพนวิ่งก็น่าจะ โอเคแล้วนะครับผม <laughs> แต่ พระเอกในคลิปนี้คือเมสซี่ไงนะผมแต่นี้มาลีโอทีมเขาครับอันนี้เป็นลีโอ dribbling แน่นอนครับถ้าอัพ101แบบนี้เป็นลีโอ dribbling นะครับเนี่ยครับก็จะเป็นสายล็อกเลี้ยงแบบนี้นะครับผมสายล็อกเลี้ยงนะล็อกไปล็อกมาล็อกหน้าล็อกหลังไม่ได้เข้าไปในกรอบเขตโทษสักทีนะแล้วก็เจอตันไปแบบนี้นะครับผมนะแต่ speed คุ้มกว่านะครับผมพูดแค่นี้ว่าสาย speed คุ้มกว่า ไอทีมเขามาแบบนี้โอ้โหแล้วจากโบบูเซล่ามาตรงนี้แล้วก็ทะลุไปหมดเลยครับผม แล้วบอลออกไหมออกแล้วครับผมก็น่าจะเป็นลูกทุ่มของทีมเรา ไปครับคลอส ซลิบา ไปจนไม่ได้ครับผมตอนนี้แล้วทีมเขามาอีกแล้วจังหวะเซิร์เซ่ไม่ถึงแล้วครับผม แม่ สวยตรงนี้อาซาพลิกหนึ่งจังหวะคืนลังกลับมา ดีแคนไรส์เปลี่ยนแกนไปเลยโอ้โหน่าจะกดแทงฮะ ทีมเขามาบ้านจังหวะนี้แล้ว เจอวิลเลียมซีบาผมไปก่อนเคลียร์ไป เบลลิงแฮมก็สกัดไม่ได้อีกตันไปดีเจ้านี้แล้วโอ้โหเสียฟาวล์ฮะ นาที8แล้วอะ เป็นลูกฟรีคิกระยะหวังผลได้เลยนะครับผมดูว่าเขาจะเล่นสั้นเหมือน patch ที่แล้วหรือว่าจะยิงเลยนะครับผมนะผมบอกเลย patch นี้ฟรีคิกยิงเลยดีกว่านะ เพราะว่าดูเหมือนการยิงฟรีคิกจะดีขึ้นแต่เขาเลือกเล่นสั้นจังหวะนี้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเดอะบอลได้ลองตรงนี้ ยังมีดาบิสเดแฮแล้วผมที่ยังไม่ยอม ให้ลูกยิงตรงนี้เข้าไปแล้วผมนะเดอะบอยก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะสำหรับเดอะบอยนะถ้าคนมี skill ดีๆติดตัวไว้นี่ครับผมนะ อาซา double touch โอ้ double touch ปิดทางแบบนี้ชิบหายแล้วผมชิบหาย แต่คาร์ลอสเคลมให้น้องได้ไงแล้วก็เคลียร์ไปเลยผมจากนี้เอาเลยเหมือนจะเคลียร์เป็นดีแล้วก็เปลี่ยนแกนมาตรงนี้1-2กันไปแล้วนะผมคิดเอ็มโปเป้เอ็มโปเป้อย่างนี้แถบหรือเปล่าเอ็มโปเป้แถบไหม double touch จังหวะนี้แล้วก็จ่ายเข้าไปด้านในโอ้โห น่าจะยิงว่ะเฮีย ผมน่าจะยิงโอ้โหแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเราชนะด้วยสกอร์2-1ลีโอเนลเมสซี่ก็1ประตู1 assist ก็วันนี้สาย speed คุ้มนะครับผมนะพูดแค่นี้นะครับผมนะ ไปลด dribbling อีกก็ได้นะเพื่อไป up speed นะครับผมนะก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะคลิปหน้ารีวิวดาวิด